สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิวปรียาบุญรม เลขที่ สามสิบ ชั้นม สี่ทับห้าค่ะ วันนี้จะมาทำคลิปเฉลยโจทย์ค่ะ เชิญน้องๆทุกคนไปรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่จะมาสอนจัดสมการให้อยู่ในรูปแบบมาตรฐาน และหาจุดศูนย์กลางของวงกลมและรัศมีค่ะ อันดับแรกเราก็ต้องเขียนโจทย์ที่เขากำหนดมาให้ก่อนนะคะ ก็คือ x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก หก x ลบ สอง y ลบ สิบห้า เท่ากับศูนย์ค่ะ แล้วเราก็จะใช้สูตร x ลบ h กำลังสองบวก y ลบ k กำลังสองเท่ากับ r กำลังสองนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาแยกวงเล็บของ x กับ y ค่ะ วงเล็บของ x นะคะ ก็จะได้ x กำลังสองบวก หก x ส่วนวงเล็บของ y นะคะ ก็จะได้ y กำลังสองลบ สอง y ลบ สิบห้า เท่ากับศูนย์นั่นเองค่ะ แล้วเราก็จะมาจัดรูปอีกรูปหนึ่งได้ก็คือ x กำลังสองบวก หก x บวก y กำลังสองลบ สอง y เท่ากับ สิบห้า นั่นเองค่ะ และต่อไปนี้เป็นสูตรที่ลับแต่ไม่ลับ พี่อยากให้น้องๆจำสูตรนี้ให้ได้เยอะๆนะคะ เพราะว่าสูตรนี้เราใช้กันบ่อยมาก สูตรนี้ก็คือ หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง และหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนั่นเองค่ะ แล้วเราก็จะใช้สูตรนี้มาจัดรูปจะได้ว่า x กำลังสองบวกสองคูณ x คูณสามบวกสามกำลังสองค่ะ อันนี้คือวงเล็บของ x นะคะ ส่วนวงเล็บของ y ก็ทำเหมือนกันค่ะ จะได้ว่า y กำลังสองลบสองคูณ y คูณหนึ่งบวกหนึ่งกำลังสองเท่ากับ สิบห้าบวกสามกำลังสองบวกหนึ่งค่ะ แล้วเราก็จะได้สมการมาตรฐานมาแล้วนะคะ ก็คือ x บวกสามกำลังสองบวก y ลบหนึ่งกำลังสองเท่ากับ ยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ สมการมาตรฐานของเราก็เสร็จเพียงเท่านี้นะคะ แต่ว่าโจทย์ของเรายังถามหาจุดศูนย์กลางของวงกลมและรัศมีอีกค่ะ ซึ่งการหาจุดศูนย์กลางนะคะ หาได้จากจุด เอช เค ค่ะ H นะคะ ก็คือเอามาจาก x ส่วน k เราเอามาจากวงเล็บของ y ค่ะ แต่มีข้อหนึ่งที่เราห้ามลืมเด็ดขาดนะคะ ก็คือ อย่าลืมเปลี่ยนเครื่องหมายค่ะ h ของเราจากบวกสาม h ของเราก็จะกลายเป็นลบสามนะคะ ส่วน k ของเราจากลบหนึ่งน้องก็จะกลายเป็นหนึ่งนั่นเองค่ะ การหารัศมีนะคะ รัศมีของเราก็คือห้าค่ะ ห้าของเรามาจากห้า ยกกำลังสองเท่ากับยี่สิบห้านั่นเองค่ะ โจทย์ข้อนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สมการในรูปแบบมาตรฐานของเราคือ x บวกสามกำลังสองบวก y ลบหนึ่งกำลังสองเท่ากับห้ากำลังสองนั่นเองค่ะ จุดศูนย์กลางของเราก็คือคู่อันดับลบสามหนึ่งค่ะ รัศมีของเราคือห้าค่ะ จบแล้วนะคะ ถ้าใครสงสัยตรงไหนก็ทักมาถามพี่ได้ที่คอมเมนต์เลยนะคะ พี่รออ่านคอมเมนต์ของน้องๆอยู่นะคะ สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราก็เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่จะมาสอนหัวข้อสมการของพาราโบลานั่นเองค่ะ เราจะมาสอนจัดสมการให้อยู่ในรูปแบบมาตรฐาน และหาจุดยอด จุดโฟกัส สมการไดเรกติก และแกนสมมาตรนั่นเองค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็ต้องเขียนโจทย์ค่ะ ลอกโจทย์มาเลย โจทย์ของเราก็คือ x กำลังสองลบ สี่ x บวก ยี่สิบ y บวก ยี่สิบสี่ เท่ากับศูนย์ค่ะ เราก็จะย้ายมาเป็นลบให้หมดเลยนะคะ ก็คือ x กำลังสองลบ สี่ x เท่ากับลบ ยี่สิบ y ลบ ยี่สิบสี่ ค่ะ แล้วเราก็จะมาใช้สูตรที่พี่เตือนน้องๆไว้ให้จำไว้ให้ดีนะคะ ก็คือสูตรกำลังสองสมบูรณ์ค่ะ แต่ถ้าน้องๆจำไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ทวนให้ค่ะ ก็คือหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง และหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองค่ะ เราก็จะมาจัดให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ โดยการที่ x กำลังสองลบสองคูณ x คูณสองบวกสองกำลังสองจะได้เท่ากับ ลบยี่สิบ y ลบยี่สิบสี่บวกสองกำลังสองค่ะ จัดรูปได้ว่า x ลบสองกำลังสองเท่ากับ ลบยี่สิบ y ลบยี่สิบค่ะ เราก็จะดึงตัวร่วมออกมา คือ x ลบสองกำลังสองเท่ากับลบยี่สิบ y บวกหนึ่งนะคะ และสมการของเราก็จะอยู่ในรูป x ลบสองกำลังสองเท่ากับสี่คูณลบห้าคูณ y บวกหนึ่งค่ะ สี่คูณลบห้านี่มาจากยี่สิบนะคะ เหมือนเอามาย่อยอีกทีนึงค่ะ นี่นะคะ ก็เหมือนสมการที่อยู่ในรูปนี้เลย แล้วเราก็มาหาจุดย่อต่อค่ะ จุดย่อของเราก็คือจุด เอช เค เหมือนเดิมนะคะ h ก็เอามาจากวงเล็บของ x ส่วน k ก็เอามาจากวงเล็บของ y ค่ะ ที่สำคัญเหมือนคลิปแรกที่พี่บอกไปเลยนะคะ อย่าลืมเปลี่ยนเครื่องหมายค่ะ จากลบสองเป็นสอง ส่วน k จากบวกหนึ่งเป็นลบหนึ่งค่ะ การหา f นะคะ หรือว่าหาโฟกัสเนี่ย เราก็หาได้จากสูตร h k บวก c ค่ะ h เรารู้แล้วก็คือสองนะคะ แล้วก็สองมาใส่เลย ส่วน k เราก็รู้แล้วเหมือนกัน k มันคือลบหนึ่งค่ะ ส่วน c c มาจากตรงนี้นะคะ c มาจากตรงลบห้าค่ะ คือถ้า c เป็นลบก็คือคงลบไว้เลยค่ะ ห้ามเปลี่ยนแปลงอะไรเลย จะเท่ากับสองลบหกค่ะ เพราะว่าลบหนึ่งบวกลบหนึ่งลบลบห้าเป็นบวกค่ะ จะได้เป็นลบหกค่ะ สมการไดเรกติกนะคะ ไม่ยากค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วน้องๆ ตั้งใจฟังอีกนิดนึง ก็คือ y เท่ากับ k ลบ c ค่ะ y นะคะ เราเคยรู้ y แล้ว y เป็นลบหนึ่งลบ c c คือลบห้าค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ลบลบเป็นบวก y จะได้เท่ากับหกค่ะ นี่ก็คือ ไดเรกติกนะคะ แกนสมมาตรของเราก็หาได้จากสูตร x เท่ากับ h x เท่ากับ h เรารู้แล้ว x คือ ติ๊กตอกติ๊กตอกสองนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ โจทย์ข้อนี้เราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ น้องๆ เราก็มาเจอกันอีกแล้วในข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามเป็นเรื่องเกี่ยวกับสมการวงรีค่ะ โดยโจทย์จะให้เราหาสมการที่อยู่ในรูปมาตรฐาน จงหาจุดศูนย์กลาง จุดยอด จุดโฟกัส ความยาวแกนเอก ความยาวแกนโท ความยาวลาตันเรกตัม และจุดปลายแกนโทค่ะ อันดับแรกที่พี่จะบอกอยู่เสมอก็คือ การเขียนโจทย์ค่ะ เขียนโจทย์เข้าไปเลย โจทย์ของเราที่ให้มาก็คือ สิบหก x กำลังสองบวก ยี่สิบห้า y กำลังสองบวก สามสิบสอง x ลบ หนึ่งร้อย y ลบ สองร้อยแปดสิบสี่ เท่ากับศูนย์ค่ะ เราก็จะมาแยกวงเล็บเหมือนเดิมนะคะ x อยู่กับ x y อยู่กับ y ค่ะ ซึ่งเรามาจากตรงนี้ค่ะ วงเล็บ x จะได้เป็น สิบหก x กำลังสองบวก สามสิบสอง ส่วนวงเล็บของ y จะได้มาจากตรงนี้ค่ะ ยี่สิบห้า y กำลังสองลบหนึ่งร้อยเท่ากับ สองร้อยแปดสิบสี่ นั่นเองค่ะ เราก็จะมาจัดให้มันเป็นรูปย่อยได้อีกนะคะ เหมือนกับการเอาคูณเข้าไปนะคะ ก็คือ สิบหก คูณ x กำลังสองบวก สอง x อันนี้ก็คือวงเล็บของ x ค่ะ ส่วนวงเล็บของ y ก็คือ ยี่สิบห้า คูณ y กำลังสองลบ สี่ y เท่ากับ สองร้อยแปดสิบสี่ ค่ะ พอเราคูณกระจายเข้าไปนะคะ ค่ามันก็จะได้เท่ากับข้างบนเลยค่ะ วงเล็บของ y ก็เหมือนกันค่ะ ส่วนขั้นตอนนี้สำคัญมาก พี่บอกน้องๆทุกคลิปว่าเราต้องจัดให้มันอยู่ในกำลังสองสมบูรณ์ค่ะ นี่ ก็คือ อันดับแรกเราก็ต้องเอา สิบหก มาค่ะ สิบหก คูณ x กำลังสองบวก สอง คูณ x คูณ หนึ่ง บวก หนึ่งกำลังสองค่ะ ส่วนวงเล็บของ y ก็จะเป็น ยี่สิบห้า คูณ y กำลังสองลบ สอง คูณ y คูณ สอง บวก สองกำลังสอง เท่ากับ สองร้อยแปดสิบสี่ บวก สิบหก คูณ หนึ่งกำลังสอง บวก ยี่สิบห้า คูณ สองกำลังสองค่ะ เราก็จะได้ สิบหก คูณ x บวก หนึ่งกำลังสอง กับ ยี่สิบห้า คูณ y ลบ สองกำลังสอง เท่ากับ สี่ร้อย ค่ะ แล้วก็มาจัดรูปให้มันเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือนำ สิบหก คูณ x บวกหนึ่งกำลังสอง อันนี้คือวงเล็บของ y ขอไปค่ะ อันนี้คือวงเล็บของ x ส่วนวงเล็บของ y จะได้เป็น ยี่สิบห้า คูณ y ลบสองกำลังสอง ส่วนไอ้สี่ร้อยเนี่ย เราเอา หนึ่งส่วนสี่ร้อย มาคูณเข้า ทุกสมการนะคะ ก็จะได้เป็น สิบหก คูณ x บวกหนึ่งกำลังสอง ส่วน สี่ร้อย บวก ยี่สิบห้า y ลบสองกำลังสอง ส่วน สี่ร้อย เหมือนกันค่ะ แล้วเราก็จะนำมาตัดนะคะ สิบหก หนึ่งเป็นสิบหก สิบหก ยี่สิบห้า เป็นสี่ร้อย สิบหก ยี่สิบห้า หนึ่งเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิบหก เป็นสี่ร้อยค่ะ สี่ร้อยแต่สี่ร้อยเหลือหนึ่งค่ะ เราก็จะนำมาเขียนได้ว่า x บวกหนึ่งกำลังสอง ส่วน ยี่สิบห้า ค่ะ ยี่สิบห้า นี่มาจากตรงนี้นะคะ บวกด้วย y ลบสองกำลังสอง ส่วน สิบหก ค่ะ สิบหก ก็มาจากตรงนี้เลย เท่ากับหนึ่งค่ะ สมการนี้เป็นสมการวงรีนะคะ ดูได้จาก ถ้าเลขมากอยู่ใต้ x มันจะเป็นแนวนอนนะคะ แต่ถ้าเลขมากอยู่ใต้ y จะเป็นแนวตั้ง แต่ว่าโจทย์ข้อนี้เลขมากอยู่ใต้ x ค่ะเลยเป็นแนวนอน การหาจุดศูนย์กลางจุด V จุด F หรือความยาวต่างๆเนี่ย เราจะหาได้จาก A B C ค่ะ A คือห้านะคะ B คือสี่ C คือสาม ห้ามาจากไหนเหรอคะ ห้ามาจาก ห้า ห้า เป็นยี่สิบห้า ส่วน B มาจาก สี่ สี่ สิบหก ค่ะ ส่วน C ก็คือเอา ยี่สิบห้า ลบ สิบหก เท่ากับ เก้า C เดียวเท่ากับ สาม ค่ะ จุดศูนย์กลางส่วนนี้ก็คือ เอช เค ค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เราอย่าลืมเปลี่ยนเครื่องหมายจากบวกเป็นลบเสมอนะคะ เราก็ดูค่านะคะ h นี่เราเอามาจากวงเล็บของ x นะคะ ส่วน k นี่เอามาจากวงเล็บของ y ค่ะ อ่ะ ในกรณีนี้ y ขออภัยค่ะ h บวกหนึ่งก็จะกลายเป็น h ลบหนึ่ง ส่วน k ลบสองก็จะกลายเป็นบวกสองค่ะ จุดยอดเหมือนกันค่ะ เอามาแทนค่าในสมการได้เลยค่ะ สูตรก็จะเป็น h บวก a k ก็จะได้เป็นลบหนึ่งบวก ห้า สอง จะได้คู่อันดับ สี่ สอง ค่ะ ส่วน v พานะคะ ก็สูตรเหมือนเดิมเลยค่ะ แค่เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายลบแค่นั้นเอง ก็จะได้ลบหนึ่งลบ คูณลบห้า สอง เท่ากับลบหก สอง ค่ะ F โฟกัสนะคะ หาได้จาก h บวก ck เท่ากับ ลบหนึ่งบวก สาม สอง ก็จะได้คู่อันดับ สอง สอง นะคะ ส่วน f prime ก็จะเหมือนกันเลยค่ะ แค่เปลี่ยนเครื่องหมายเหมือนกัน นี่คือทริคจำของพี่นะคะ h ลบ c k เท่ากับลบหนึ่งลบสาม สอง เท่ากับลบสี่ สอง ค่ะ การหาความยาวแกนเอกนะคะ ได้จากสูตร สอง เอ ค่ะ ก็นำมาแทนเป็น สองคูณห้า เท่ากับ สิบ ค่ะ ความยาวแกนโทจากสูตร สอง บี แทนลงไปก็จะได้ สองคูณสี่ เท่ากับ แปด ค่ะ ลาตัสเรกตัมจากสูตร สอง บี กำลังสองส่วน a แทนเข้าไปเลยค่ะ ก็จะได้ สองคูณสี่กำลังสองส่วนห้า เท่ากับ สามสิบสอง ส่วนห้า ค่ะ จุดปลายแกนโทหาได้จาก h k บวก b ค่ะ แทนค่าลงไปก็จะได้ลบหนึ่ง สองบวกสี่ เท่ากับลบคู่อันดับลบหนึ่งหกค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย แค่นำมาแทนค่าในตัวแปรต่างๆ ที่โจทย์ให้มา แต่ที่สำคัญเราต้องสามารถจำสูตรได้นะคะ และข้อนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ เจอกันข้อถัดไปค่ะ ข้อถัดไปนี่จะเป็นข้อสุดท้ายเราเจอกันแล้ว สวัสดีค่ะน้องๆ เราก็เจอกันในข้อสุดท้ายแล้วนะคะ คือข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่เนี่ยจะเป็นเรื่องที่พี่ชอบมากก็คือเรื่องสมการไฮเปอร์โบลาค่ะ โจทย์ข้อนี้มันจะให้เราหาสมการที่อยู่ในรูปแบบมาตรฐาน จุดศูนย์กลาง จุด V จุด F ความยาวแกนตามขวาง ความยาวแกนสามยก ความยาวลาตัสเรกตัม และสมการเส้นกำกับค่ะ และสิ่งแรกที่พี่จะบอกให้น้องๆทำก็คือการเขียนโจทย์ลงไปค่ะ เขียนลงไปเลย โจทย์ของเราในข้อนี้ก็คือ สิบหก y กำลังสองลบ เก้า x กำลังสองบวก ห้าสิบสี่ x บวก สามสิบสอง y ลบ สองร้อยเก้า เท่ากับ ศูนย์ค่ะ จะได้ สิบหก y กำลังสอง บวก สามสิบสอง y ลบ เก้า x กำลังสองบวก ห้าสิบสี่ x เท่ากับ สองร้อยเก้า ค่ะ คือไฮเปอร์โบลานี่นะคะ จะไม่เหมือนสมการข้ออื่นก็คือ จะเอา y ขึ้นเป็นหลักค่ะ y จะขึ้นก่อน x เสมอค่ะ แบบนี้ x ก็จะอยู่ข้างหลังแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะมาแยกสองวงเล็บเหมือนที่อื่นที่เรามาทำกันนั่นแหละค่ะ ก็จะได้เป็น สิบหก y บวก สอง y ลบ เก้า คูณ x กำลังสอง บวก หก x เท่ากับ สองร้อยเก้า ค่ะ เราสามารถกระจายคูณเข้าไปค่าที่ได้ก็จะตรงกับข้างบนนะคะ แล้วเราก็จะใช้สูตรเดิมค่ะ สูตรกำลังสองสมบูรณ์นั่นเองค่ะ พี่อยากให้น้องๆจำสูตรนี้ไว้พี่ย้ำไว้ทุกคลิป ย้ำตลอด เพราะว่าเราได้ใช้แน่นอนค่ะ จะจัดรูปได้เป็น สิบหก คูณ y กำลังสอง บวก สอง คูณ y คูณ หนึ่ง บวก หนึ่ง กำลังสองค่ะ ส่วนอีกวงเล็บหนึ่งก็คือในของ x ก็จะเป็น เก้า คูณ x กำลังสอง บวก สอง คูณ สาม คูณ x บวก สาม กำลังสอง เท่ากับ สองร้อยเก้า บวก หนึ่ง กำลังสอง บวก สิบหก บวก สาม กำลังสองค่ะ จะได้ค่าเป็น สิบหก คูณ y บวก หนึ่ง กำลังสอง ลบ เก้า คูณ x บวก สาม กำลังสอง เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ เราก็จะนำมาจัดในรูปแบบนี้ค่ะ สิบหก คูณ y บวก หนึ่ง กำลังสอง ลบ เก้า คูณ x บวก สาม กำลังสองค่ะ เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบสี่ ส่วน หนึ่งร้อยสิบสี่ เนี่ย เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เอา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ มาคูณเข้าทุกสมการเลยค่ะ ก็จะใส่ส่วน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ทุกอันเลยนะคะ แบบนี้แบบนี้ แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็นำมาตัดเลขได้เลยค่ะ สิบหก หนึ่ง สิบหก สิบหก เก้า ร้อยสี่สิบสี่ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สิบหก ร้อยสี่สิบสี่ เท่ากับ ร้อยสิบสี่ ส่วน ร้อยสิบสี่ ก็จะตัดเหลือหนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็น y บวกหนึ่งกำลังสองส่วนเก้า เก้านี่มาจากตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ x บวกสามกำลังสองส่วนสิบหก สิบหกก็ได้มาจากตรงนี้ไงคะ นี่ แล้วเราก็จะมาหา a b c เหมือนเดิมค่ะ a นี่หาได้จากตรงนี้ค่ะ สามกำลังสองเป็นเก้า ส่วน b เท่ากับ สี่กำลังสี่ สี่ สี่ สิบหกนะคะ c หาได้จาก สิบหกบวกเก้าเท่ากับยี่สิบห้าค่ะ c เดียวเท่ากับห้านะคะ หาจุดศูนย์กลาง คือใช้สูตร เอช เค เลยค่ะ H H เอามาจากตรงนี้นะคะ นี่ ส่วน K ก็มาจากตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนเครื่องหมายจากลบเป็นบวกจากบวกเป็นลบด้วยค่ะ ก็จะได้ลบสามกับหนึ่งค่ะ ส่วน V กับ V พามนะคะ เราใช้สูตร H K บวกลบ A ค่ะ แทนค่าเข้าไปก็จะได้ลบสาม ศูนย์ อันนี้ก็คือของ V เฉยๆนะคะ ส่วน V พามก็จะเป็นลบสามลบหกค่ะ F focus มีสูตรว่า H K บวกลบ C ค่ะ F เฉยๆนะคะ ก็จะได้เท่ากับลบสาม สองค่ะ ส่วน F focus จะได้ลบสามกับแปดค่ะ แกนยาว ความยาวแกนตามขวางนะคะ จะได้จากสูตรสองคูณ A ก็จะแทนไปสองคูณสามเท่ากับหกค่ะ ส่วนความยาวแกนสังยุคนะคะ ก็คือสองคูณ b เท่ากับสองคูณสี่เท่ากับแปดนั่นเองค่ะ ลาตักเล็กตัมนะคะ สูตรนี้ต้องจำให้แม่นนะคะสองคูณ b กำลังสองส่วน a หาค่าที่ได้ก็คือสามสิบสองส่วนสามค่ะ และอันสุดท้ายก่อนที่เราจะจากกันก็คือ สมการเส้นกำกับนั่นเองค่ะ สูตรมีอยู่ว่า y ลบ k เท่ากับบวกลบ a ส่วน b คูณ x ลบ h นะคะ แล้วก็แทนค่าเข้าไปเป็น y ลบลบหนึ่งเท่ากับบวกลบสามส่วนสี่ลบสามค่ะ y บวกหนึ่งเท่ากับ บวกลบสามส่วนสี่คูณ x บวกสามนั่นเองค่ะ และข้อนี้โจทย์ของเราก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ท้ายคลิปนี้พี่มีอะไรอยากจะบอกน้องๆทุกคนด้วยค่ะ
ก็สุดท้ายนี้ก็พี่อยากจะมาแนะนำแนวทางการเรียนคณิตศาสตร์ในรายวิชานี้ยังไงให้ได้ประสิทธิภาพนะคะ พี่คิดว่าการทำโจทย์ค่ะ การทำโจทย์เยอะๆ เป็นการทำให้เรียนคณิตศาสตร์ได้เข้าใจมากขึ้นค่ะ เพราะว่าในปัจจุบันนี้โลกของเราเข้าถึงอินเทอร์เน็ต และสื่อต่างๆที่สามารถช่วยเราตอนเราไม่เข้าใจได้ค่ะ ถ้าสมมติเราไม่เข้าใจนี้เราก็สามารถ search Google search Chat จี พี ที ได้ แต่ว่าเราก็อย่าลอกอย่างเดียวนะคะ เราก็ต้องฝึกทำความเข้าใจใน part นั้นเข้าไปด้วย หรือว่าจะมาถามคุณครูที่โรงเรียนก็ได้ค่ะ พอไม่เข้าใจอะไรในห้องก็สามารถยกมือถามคุณครูได้ค่ะ และในห้องนั้นอ่ะ เราก็ต้องตั้งใจเรียนตั้งใจฟังครูสอนด้วยนะคะ ไม่ใช่แบบเออหันหน้าไปคุยกับเพื่อนก็เราอาจจะพลาดจุดที่สำคัญไปก็ได้ค่ะ และสุดท้ายนี้ พี่ก็อยากให้น้องๆเห็นความสำคัญของคณิตศาสตร์ให้มากขึ้น พี่รู้สึกว่าคณิตศาสตร์สำคัญจริงๆนะคะ ในการสอบเรียนต่อ สอบมิดเทอม สอบปลายภาค เราก็ต้องใช้คณิตศาสตร์ ซึ่งคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นวิชาที่พี่ว่าเป็นหน่วยกิตที่ค่อนข้างสูงเลยนะคะ ก็ตั้งใจฝึกทำโจทย์ ฝึกตะลุยโจทย์ ฝึกหาความรู้ใหม่ๆเข้ามาให้เรามีความรู้มากขึ้น พร้อมที่จะทำโจทย์ให้หลากหลายมากขึ้นค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้พี่ก็ขอให้น้องๆโชคดีกับการเรียนคณิตศาสตร์ แล้วก็ขอขอบคุณคุณครูตะวันทองสรรด้วยนะคะ ที่สอนคณิตศาสตร์ทำให้หนูเข้าใจคณิตศาสตร์ active มากขึ้น การสอนของครูแบบยกมือตอบสุ่มเป็ดบ้าง แต่ว่าก็สนุกดีค่ะ ขอบคุณค่ะ